ชีวิตเป็นของเราจะให้คนอื่นควบคุมทั้งหมดจริงเหรอกำหนดเรื่องเงิน กำหนดเรื่องวิถีชีวิต กำหนดในสิ่งที่เขาต้องการแต่ไม่ใช่ความสุขของเราเราจะปล่อยแบบนั้นจริงเหรอพี่น้องนะคะจากประสบการณ์ป้าๆแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาคุยกับยายจ๋าเนาะขอบคุณจริงๆนี่คือสติแล้วก็ยายจ๋าถามนะคะเราจะปล่อยให้เขากำหนดหรือวิ่งตามความต้องการของครอบครัวได้นานขนาดไหนวันนี้ถึงเจ็บและท้อทำไมเราไม่ถอยและแบ่งรักตัวเองบ้าง 5% 10% มากขนาดนั้นเลยเหรอจะให้เขาทั้ง100เลยเหรอเรากำลังจะตายอยู่เด้ทุกคน คิดถึงข้อนี้ทุกคนอยู่ในเลเวลไหนแย่ไหมเจ็บไหมเหนื่อยไหมจุกไหมเงินหมดกระเป๋าหรือยัง ถามตัวเอง นะคะเริ่มต้นใหม่ ดูแลหัวใจตัวเองบ้างรักตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็ดูแลครอบครัวไปควบคู่กันเราถึงจะมีความสุขเขาต้องการคุณค่าจากเราเราก็ต้องการความรักความห่วงใย จากเขาเช่นกันพี่น้องเอ้ยนะคิดเบิ่ง ถ้าบ่ได้ความรักจากเขานะ ให้แต่เงินเขานะเขาก็ถอยหลังมาให้ความรักเจ้าของแล้วก็เก็บเงินให้เจ้าของนำได้แล้วเนาะโอ้ยว่าแล้วก็ไปเด้อ